โอเคก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่อง ไม้กวาดวัดดวงของเรา วันนี้ผมจะพามาเล่นเกมที่เป็นการเซิร์ฟ free spin แล้วก็ ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะตึงอ่ะ คือเกมนี้นี่มันแบบ สุดจริงอ่ะ ดูดิ 3,000 ซื้อ 30,000 คิดเอา คือดูดิ แพงปะ ผมว่าก็แพงนะ ซื้อ 50,000 แล้วกัน ได้กำไรเลิก ไม่ได้นอน โอ้ย มาหนัก มาหนัก อย่าหยุด มาอีก สุดยอด สุดเหลี่ยม โอ้ย มึงเคยดูแถวยาวแค่ไหนอะ โอ้ยาวเป็นรถไฟอินเดียเลยนะ หนักๆมีไหมเนี่ย ไม่มีเว้ย ยาวมาก ยาวมากๆ มากๆ แบบ มากที่สุด แล้วมันจะยาวไปเพื่ออะไรวะ ฮะ เดี๋ยว คุยกันก่อน จะยาวไปเพื่ออะไร โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว หัวเกือบปวดนะ มาหนักอยู่นะ ดอกนี้นี่ ซีซัดบอกเลย ผมมีคูณ10อันหนึ่งว่ะ เพิ่งเห็น โอ้ ไม่หัดดูเลยมันยาวเกินนะครับน้องๆ ก็มันยาวอ่ะ มองไม่ทัน เอาปุ๋ย500บวกเป็น1,000นี่เขาทุบแล้วไม่ใช่จะได้เลยนะ มันก็สุ่มนะ ไม่ใช่สุ่มแบบที่แบบได้แล้วสุ่มนะ คือมันลงมาใช่ไหมคุณจะเห็นว่ามันจะกระพริบแป๊บหนึ่งก็คือมันสุ่มนั่นเองนะจ๊ะ ท่านผู้ชมบอกว่าคุณนะจ๊ะพ่อของสี่ ก็ดูสิดูมันเป็นอย่างนั้นนะดูมันเป็นอย่างนั้น เอาไงล่ะเนี่ย เฮ้ย มันรีตลอดอะ แล้วยอดเงินคนเหลือเราก็เหลือ200,000อะ ถ้าไม้นี้นี่เกิน50,000รับรองได้เลิก 1,500 1,000 โอ้โห500โอ้โหเจ็บ โอ้เจ็บหนัก มาถึงไส้เลยครับ น้อง โอ้ my god ไม่ออก เหลืออีก2ทีเท่านั้น จะได้รีหรือไม่ พี่ไปกวาดจะรอดไหมเนี่ย โอ้รอดโอ้ยรอดโอ้แต่ไม้ละ500อุ้ยเกินไปป้าวัยรุ่น ไม้ละ500เอามาเพื่อ เต็มช่องก็จะได้หมุนเพิ่มปะวะ หรือว่าได้ช่องเพิ่ม หรือว่ารวบรวม หรืออะไร โอ้โหหนักแล้ว หมุนไม่หยุดเลยพี่จ๋า นั่งใจเย็นมากครับอุ๊ยมาว่ะ อุ๊ยโอ้ยคูณ10ว้าว แฟนตาสติก คูณ10นี่คือเท่าไหร่ก็ 5,000 มาดิ ถ้าคูณ50มันจะขนาดไหน อ๋อเต็มแถว เปิดแถวเพิ่ม ว้าว ว้าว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  มันจะขนาดไหนเชียวว่าอยากรู้จริงเลย ก็คือขาดอย่างละหนึ่งหนึ่งสองตัวสองตัวอยู่เงี้ย หมดแล้ว ดูเปิดแถวมาก็ไม่ได้ใช้เชื่อผมไหม อุ๊ย พูดเล่นเด้อ โอ้ยเอาจริงมาน้องชาย ไอ้ซอรอสแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่ามันนี่รีสปิน มันคือมันจะสุ่มเงินให้เราเนี่ยมันมีโอกาสได้ 15,000 ข้างล่างเห็นไหมมันมี 15,000 ข้างล่างอยู่ ซึ่งโอกาสที่เราจะเจ๊งเนี่ยมันก็ ค่อนข้างน้อยละเพราะว่ามีคูณ10 2อันก็ 5,000 ใช่ไหม2อันก็ 10,000แล้วก็บวกอีก 15,000 เป็น 25,000 ละก็คือชดใช้มาครึ่งนึงละ ถ้าไม่มาก็คือจบอันเนี้ยจบละมาดูกันการรวบรวมของเราจะเป็นไงเราได้หมุนทั้งหมด12วงล้อ ดูดิว่าจะจัดจ้านขนาดไหน พอดังดังนะเกมแบบนี้เนี่ย YGG เนี่ย 15,000 ไง 30,000 โอ้ยผมว่าน่าจะ ไม่น่าขาดทุนเนาะ มั้ง โอ้โหไม่ขาดจะได้มา300โอ้กุมขมับโอ้เย่แล้ว ไม่ขาดแต่ได้300คืออะไร What the fuck เพิ่มสิครับรออะไรอะ อยู่ได้ที่ไหนหรอ หนักหนัก หนักหนัก บึมบัม ซัมเบะ สไนไม่ทำลายเลย โอเคคุณมีโอกาสบุญ3ครั้งนะครับ ตัวแพงก็จะเราก็จะเห็นอยู่ว่ามี 7,000 นั่นแหละในที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือ 7,000 ใช่ไหมใช่ถูกต้อง ตารางน้อยก็จะ เสียวไส้นะ นี่100,000นะ หมดเป็นหมด หมดเป็นเลิกโอ้โหเฮีย หนักแล้ว ข้ามไปเลยหนู ไปเลยไปไหนก็ไปของเรื่องของมึงเลย โอ้200,000ซื้อไม่ได้ไม่พอครับน้อง ไว้แล้วโอ้หนักหนักดอกนี้ไปไม่หยุดหยุดซะแล้ว โดนเบรกเหรอ โดนเบรกเป้าพนม อ้าวมี20,000มานะ20,000 2อันนะเอาดิ เราก็จะไม่จ่ายแล้วใช่ปะจ่ายแค่นี้ จริง โอ้เป็นตัวเต็งบริงน้องอยู่แล้วเราอะ เราดูออก นายไม่ต้องมาหลอกให้เราได้20,000นี่ว่าแล้ว จบจริง ข้ามไปเลยไม่ต้องแล้ว70,000คืออะไรอะ ผมพลาดตัวอะไรไปวะ ไม่อยากซื้อไม่ได้ต้องซื้อ100,000เหมือนเดิม โอ้ยเหี้ยโคตรซวยเลยแถวแรกไม่มี ไอ้แม่เย็ด คือทองสีทองคืออะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยคูณ10คูณ10คูณ10เอ้า <laughs> เอาเดี๋ยวจบไปเปล่าน้อง จบไปป่ะน้องชายหนักแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยไม่หยุดไม่หยุดมาเรื่อยจัดหนัก แบบไวๆเลยปะ ไวๆ ได้รู้หมดหมดนี่ไง นี่ไงนี่ไงไปไวผมคลิกรัวแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไงแบบไวไงดูดิ โอ้เซิร์ฟอย่างเสถียร เสถียรกว่าค่ายที่ขึ้นด้วย P แล้วก็ลงท้ายด้วย G จริงเลยอุ้ยตัวขอโทษคนแรงเกินเหรอ ดูนี่คิดแบบไวไงนะไงอะ หนักแล้วโดน60,000ยึดเก้ จะได้50,000นี่ไง ดูดิดูความไวดิครับน้องๆนี่ไงนี่ไงดูความเสถียรของเซิร์ฟเขาดินี่ไงไปไง ได้อยู่ปะได้อยู่ปะ เว็บดีไม่ดีก็ดูตรงนี้แหละ อุ้ย นี่เลยไม่จ่ายแล้วหมดโอ้ยยังมี ขอโทษ อีกไปแบบไวเลยบ้าแล้ว โอ้จ่ายทำไมจ่ายดิโถอย่าจ่ายนะอย่าจ่ายนะดอกเนี้ย ให้มันหมดให้มันจบสักทีมันจะมาจ่ายทำไมล่ะ เฮ้ยทำไมไม่หมดนะขอให้หมดอย่าให้หมดนะ ยิ่งพูดยิ่งมานะ หมดเลยหมดเลยไหมหมด อุ้ยคูณ10ว้าว ทุบ ปับ มาปะไม่มามาปะ มาดิ ไอ้บ้าแล้วกดดวงเดียวครับ มาแล้วไงบ้าแล้วกดรัวไม่ดูอะไรทั้งนั้นพออย่ามาจบแค่นั้นแหละเห็นไหม ให้มันรู้แล้วหมดไปเลย นี่ไงรวมเงินไป40,000สุดท้ายแล้วนะ หมดจริงจบจริงแล้วเนี่ย วันนี้ไวๆเลย ดูจากทรงแล้วไม่ใช่ทรงรวยนะนี่ทรงหมด ไวๆไปเลย กันไวๆตามไวๆโอ้ยคูณ50เอาเรื่อง เห็นปะ นี่ไง40,000เท่าเก่า <laughs> เอาให้หมดเลยนะเอาให้ศูนย์เลยนะเรา เอาให้ศูนย์นะ จะดูเอาสล็อตทอนเนี่ย มันนี่ดีสปินเหรอจะขนาดมือกูลงมือไวกว่าเยอะ ไปนี่ดูความเร็วของเซิร์ฟ ดูดิเข้าไปเล่นจะขนาดไหนอะ หมดเงี้ยนะเนี่ยทรงหมดเรียบร้อย15,000จบปะ ได้ปะวะ เอ้ยได้20,000เฉย นี่ไงทรงหมดนี่นะทรงหมดทรงดีได้แจ๋วสวยไม่มาพอแล้วแถมไปเรื่อยเลย ไม่มีตัวอะไรแพงสักตัวนี่ไง กดไวๆกดไวๆกดไวๆนี่ไงวัยรุ่นทรงหมด บ้าแล้วนี่ไง นี่ไงเป็นไงเราวัยรุ่นทรงหมด โอ้โห7,000อุ้ย ซีดอุ้ยซื้อได้อีกไหมซื้อได้อีกไหม เอาอีกยังไม่พอ ไม่ได้10,000นี่ไงดูวัยรุ่นไปรุ่นทรงหมดไงนะหมดแล้ว เซิร์ฟเร็วเซิร์ฟเร็ว เกมมันลื่นน้อง นี่ดิโอ้ไงอ่ะโอ้จุกดิไง โอ้ยวัยรุ่นทรงหมด ได้ไหม โอ้โหยังปานี้ให้5,000นี่ดูวัยรุ่นทรงหมดนี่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 หมดแล้วหมดแล้ว ใจเย็นเด้อพ่อหนุ่ม ดูวัยรุ่นทรงหมดนี่ไง เฮ้ยหมดจริงบอกเลยไม่ได้ติงนังเลยหมดจริง คูณ250,000โอ้ นี่ไงรวมไป2,600ไง โอ้ยหนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว ซื้ออะไรได้3,000เอาดิเอาจนหมดอ่ะ เอาให้หมดเอาให้หมดมา อีกสวยแหลมแจ๋วยังหมดแล้ว ไงอ่ะ ไงวันนี้บ้าแล้วดูแบบไวๆไปเลย ไม่ทันนะดิ ไงอ่ะ โอ้สุดติ่งอะครับน้อง ไม่ต้องแอคเลย นี่ไงวัยรุ่นทรงหมดไง อุ้ยอยากซื้อ 4,000 มามันไม่มีอะ แจ๋วไปอีกไปอีกอย่าหยุดสวยมาอีกแจ๋วมาอีกได้อีกไหมไม่มี ดูเอาวัยรุ่นทรงหมด ไงอะแจ๋วไหม ได้หรือเปล่า30มาอีก1ทีไงอะเซิร์ฟไวปะล่ะ วันนี้พวกเราไม่ได้มาเล่นเราเล่นมา test เซิร์ฟ บ้าแล้ววันนี้บ้าแล้ว นี่ไง1,900หมดยังอะ หมดจนเมื่อยมือแล้ว มี3,000สุดท้าย ไปวัยรุ่นส่งหมด ยอมมันจะยอมนี่ไงแบบไวแบบไวมาอีกสุดแจ๋วอย่างแจ๋วนี่ไง8ตัว มีคูณ50มาแล้วไง นี่ไงคือวัยรุ่นทรงหมดนี่ไง โอ้เปิดแถวเพิ่มทำไมไม่ต้องเปิดต้องเปิด วัยรุ่นทรงหมดเขาไม่เปิดแถวกันเว้ย ไงอะ สุดบ้านปะล่ะ เพิ่มหน่อย หมด ที เปิดแถวอีก หมด อ่ะได้7,600พอละแค่นี้แหละ เก็บเงินไว้กูจ่ายค่าไฟมึงเถอะ โอ้ บอกเลย ใครอยากเป็นวัยรุ่นทรงหมดแบบผมนี่ไม่แนะนำอย่างยิ่ง โอ้ย คือหนักมากอะ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไปเจอกันไป